สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมีปัญหาเงิน 5,000 บาทสำหรับเราไม่ทิ้งกันก็เปิดให้ประชาชนเข้ามาลงทะเบียนกันตอนนี้ดำเนินการมาครบ1เดือนแล้วหลายๆคนที่มีปัญหาต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นบางคนได้ทบทีเดียว 10,000 บาทบางคนก็ผิดหวังไม่ได้รับสิทธิ์และบางคนไม่สามารถทำรายการได้วันนี้เรามีข้อแนะนำจากเพื่อนๆชาวโซเชียลของเรามาฝากกันหากเราพบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 เมษายนเพจนะโมตัสสะได้โพสต์ข้อความระบุว่าพี่ๆอ่านเจ้าค่ะโดยเฉพาะพี่ๆในต่างจังหวัดเกี่ยวกับ 5,000 พี่ๆที่กดผิดกดถูกทำรายการต่อไม่ได้โดนยกเลิกสิทธิ์หรือโดนสถาปนาให้ไปเป็นเกษตรกรหรือผู้ประกอบการโปรดปฏิบัติตามนี้เจ้าค่ะ 1. พี่ที่ทำรายการต่อไม่ได้ให้ลองเข้าทบทวนสิทธิ์ใหม่กดปุ่มสีม่วงดูอีกครั้งเพราะมีพี่ๆเราเข้าไปทำได้เมื่อตอน 14:20 น. 2. ในส่วนของพี่ๆที่ตกหล่นตามต่างจังหวัดทำไม่เป็นตกสำรวจหรือลงใหม่ไม่ได้จริงๆให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมในจังหวัดนั้นๆเดี๋ยวทางคลังจังหวัดจะประสานลงไปเองใครที่ยังทำไม่ได้ยังไงก็ลองทำตามดูนะคะหรือถ้าทำไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมไปติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ตามจังหวัดได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ